ตอนนี้เรามาซื้อปลานะครับ มาเบิ่งปลาอยู่ สำโรงนะครับน้ำโขงนะครับผม มีรถอยู่บ่ล่ะยาย อ่ะเดี๋ยวลงไปเบิ่งกันครับขับรถกันครับ
คือเราผีกินดีกว่า
อ่าลงไปครับ โอ้ มาเบิ่งนะครับ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีเนาะ
โอ้มองสูบน้ำ
รถเยอะเลยเอาปลา
โอ้รุนแรงอยู่อ่ะเนอะ ระวังถอยหลังเลย
อ่ะโอเคครับ บรรยากาศนะครับ
ใส่แล้วมันเจียบไปใส่แล้วมันกินปีกปลาน่ะกินปีกปลาอย่างเจียบลอยยังเป็นเจียบ เซอร์เว่ค่ะ
บ่ค่อยเข้าปานใดบ่ครับปลามื้อ
บ่บ่
ไปยืมสิ่งเพิ่นมาแทงอยู่นี่โรตีลูกเบิดละบ่
ว่างแต่ร้านร้านนะ
โอ้ยก็เหี่ยหลานถึงกับป้าบ่ถึงไงบ่ได้แดงเฮ็ดงานหลานแล้วนี่
ร้านเก่านะเว้ยอันตลาดข้าม
เก่าไอ้ของเก่าก็ยังว่า
ปลาหน่อยแล้วพอดี
สามโลร้อยครับ
สามสามโลร้อยสามโลร้อย
เอาไปเห็ดปลาแดก
เออนี่นี่สาม
เอาจากถุงนี่นะ
เอาเบิดนี่เหมาเหมา
เอาเบิด
เหมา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 เบิด
ขายขายแห้งตัวหน่อยคนนี้ได้สามโลร้อยปีมันปลาลายซื้อมาไหนมันตัวใหญ่นี่
เอาไปก้อยเอาไปก้อยได้เลย
โลกว่านี้
ค่ะ ไปไปไปใส่รถให้แน่ค่ะ รถอยู่ใช่คะบ่บ่ให้นี่นี่นี่ค่ะ
อันผู้ใดผู้นี้นี่นี่ค่ะ
เอาแมทธิว เที่ยวไป
มันมีทางขาวอยู่ค่ะ
เอาปลาไปใส่รถ
เมีย
ใช่ใช่ ใส่ถังกันนะ
เที่ยวไปเปิดนั่นน่ะให้น้องไอ้ฝามันน่ะ มันติดไว้น่ะ
อันนั้นบ้านก็ต้องได้เป็นไรล่ะ
ขึ้นไม่ไหมขึ้นไม่ไหมโอ้ตัวใหญ่เติบอยู่ได้
ตัวใหญ่ให้เพิ่นปลดให้อย่าไปซาของเพิ่นได้มองเพิ่นสิ
สาดเลยตัว ได้จบไปแล้วนี่นี่นี่
ซาโจ๊กนี่เลยเด้ตัวใหญ่อยู่แอมอันน้ำเพิ่นโหลดนี่
เอาบอกจักแล้วคุณบ้านจะโป๊ดสิ จักจัก
หลายๆอยู่ดอกเอาไปสมกัน มองเล็กมองหน่อยเด้ จำหมู่ตัว
สาม สามโลร้อย สามโลร้อย
สามโลร้อยจำปลาร้าวะ
เอ้ยนี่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  สนใจไหมสนใจไหมเออ เออ
ตื่นขึ้นเขาด้วย ที่ไหนมาตั้งแต่เขา
กินดอกข้างในยามเขา ก็จะคืนเอาง่าย
มาพี่มาพี่มาพี่
โอ้เป็นไงคนจะโกงว่าจันพบว่า เออคนจะโกงว่าจัน
ไป
ดี
ทีม
โอ้คนจะโกงว่าจัน
งานมันยืดเรือเพื่อนที่ไล่ เชือกกระบุกไป ชื่อที่นี่ว่ะ
ผู้หลุดนายสาแล้วเสร็จน้ำได้ก็มาส่งจะมาที่เอาเพื่อน
เขาบอกนุ่มมันเสียเว้ย เนี่ยเบิดแล้วพูดเลย
บ่ยโอมไปปลดยานปลดบ่ได้อยู่ <laughs> จะปลดยาก
พูดจากแล้วเอาอะไรสั่งกระหม่อมเอา
เออทั้งหมองทั้งอะไร
เราจะได้เป็นรัก
ความอันนี้ก็ความ
<laughs>
บริวารตัวนี้
จมที่อันใหญ่ๆบู จมว่าอันใหญ่ๆ
นี่มาเลยลองมัน
คนที่มาอยู่
ขีด
โอ้เทพปก
อ่าครับ
ร้อยหกสิบสองบาทร้อยหกสิบบาทแถมผักกระโดนหนึ่งกำ
ใช่ครับ
ก่อยก่อยเด้อ
กินกับก้อย ปลาพอดี
ก่อยว่าต้องแต้มข้าวบัวบุกี้ก่อย
เอาอีก
ก่อยให้กัน
เดี๋ยวเราไปเบิ่งแถวผาสั้นเบิ่งก่อนนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นคือกันนี่แหละเพราะว่าปลาบ่ค่อยขึ้นปานใดมื้อนี้ ตอนนี้เราย่างมาเบิ่งอยู่ผาสั้นนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศ ปลาบ่หลายปานใดเพิ่นว่า จักรยานไอ้มอเตอร์ไซค์ไหม เต็มเลย เดี๋ยวลงไป นี่แหละมองนี่แหละมองลง โอ้สวยดีนะตัวนี้
แม่มันมีบันไดโลก เออเออ
มีบันไดลิงอยู่
เดี๋ยวเราสิลงไปกันนะครับ นี่บันไดลง โอ้เห็นแต่โอ้ทิวงามทิว สวยขนาดเลย สวยงามเลย ปลาไหลอยู่บ่ครับ <laughs> บ่มี
บ่มีค่ะมื้อนี้
โอ้ยถือมือคัก
บ่มีเลยมื้อนี้
เขาเฮ็ดปูนซะเลยเนาะ ลาดปูนเลยเว้ย อันนี้ผาสั้นนะครับผาสั้น เอ่อ นี่ทำทำ สวยงามเลย อืมหนึ่งบรรยากาศนะครับ อากาศดีขนาดครับ เรือหาปลาชาวบ้าน อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
อ๋อยี่สิบ
ไป เดี๋ยวถอยแล้วครับผมปลาบ่ค่อยเข้ามื้อนี้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวชมบรรยากาศกันนะโอ้บรรยากาศดีครับ บ่ายสามโมงฝนตกแล้วใหม่ๆ
ได้ยินบ่สัญญาณบ่ได้ฝนตกได้ยินมาอยู่บ่ เมื่อละ เออ
ไป
ว่า
ถอยแล้วครับผม
บ่บ่มีเลย
บ๊ายบาย